สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็ วันนี้นะ จะนำเสนอข่าว รอบโลกซึ่ง เมื่อวานเนี่ยนะได้สัญญากับพี่น้องไว้ตอนต้นรายการแล้วก็ นะคุยเรื่องการเมืองในบ้านในเมืองเราแล้วก็เรื่อง จีนนะอเมริกา แล้วก็เลยไม่ได้ลงไปอัปเดตพี่น้องในเรื่องข่าวสาร รอบโลกวันนี้เดี๋ยวก็เจอกันสักหน่อย แต่ก่อนที่จะไปนะรอบโลกเนี่ย ก็ต้องพูดเรื่องการเมืองในประเทศไทยเราก่อน ประเด็นหนึ่งซึ่ง อยากจะ เรียกว่า เอาหลักมาให้พี่น้องพิจารณาจะได้เป็นประโยชน์ในอนาคต ก็คือว่า มันมีวลีว่าตู่ไปแล้วใครจะมานะ คำถามว่างั้นเถอะนะ คำถามนี้วันนี้นะก็มีการ นะพูดกันถึงว่าคำตอบจะเป็นคนนั้นคนนี้นะ ผมเนี่ยไม่นิยมการทำนาย และบางทีเนี่ยผมไม่ชอบ ที่จะไป ค้นหาคำตอบหรือว่าไปสืบถามคนนั้นคนนี้ ถึงถามหรือมีคนให้ข้อมูลเนี่ย ผมก็มักจะนะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยเอาไว้ในใจ ถ้ามันจะเป็นประโยชน์จะเอามาพูดเนี่ยก็จะพูดแบบนะ เข้าใจการเมืองว่ามันเป็นพลวัตมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆถ้าจะให้แน่ใจว่า อะไรเป็นอะไรนี่ก็ต้องวิเคราะห์กันให้ลึกเลยนะถึงขั้นตอนความเป็นไปได้ นะ ถึงกฎระเบียบนะ ถึงเรื่องผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายอะไรเงี้ย เป็นเรื่องซับซ้อน การจะไปเสียเวลาวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะ ผมเองก็ต้องถือว่าถ้าไม่เป็นประโยชน์จริงๆก็ก็จะไม่โชว์ภูมิหรือว่า นะไปอะไรมากมาย คำถามว่าตู่ไปใครจะมาเนี่ยนะใครจะมาแทน ถ้า ประยุทธ์ออกไปแล้วใครจะมาแทนเนี่ย ไม่ได้เป็นคำถามของฝั่งเรานะฝั่งประชาธิปไตยนะ เป็นคำถามที่มันหลุดออกมา จากนักวิชาการหรือว่าเนติบริกรหรือว่าสำนักข่าวฝั่งที่ยังเป็นอนุรักษ์นิยม คือเขาเป็นกังวลว่าไอ้ที่เขายึดอำนาจจากระบอบทักษิณ แล้วเขาจะสร้างระบอบใหม่ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ต้องมีสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะ จริงๆแล้วมันเป็นเจตจำนงของตระกูลมหิดลนะนะ โดยตรงเลย ว่าคุมสถานการณ์เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยต้องปิดประเทศก็ต้องปิดแผนการของประเทศคือพัฒนาต่อไปในกรอบที่สถาบันกษัตริย์แต่ต้องไม่ได้ แล้วแผนจะให้ประเทศเป็นยังไงนี่ต้องเป็นแบบไทยๆมีองค์ประกอบแบบไทยๆนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะโอบอุ้มสถาบันกษัตริย์ตระกูลมหิดล คิดมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่เก้านะแล้วมาถึงรัชกาลที่สิบเนี่ยก็ต่อยอดนะ แล้วพอมีเด็กๆลุกขึ้นมานะ เรียกร้องให้มีการปฏิรูปเนี่ย เขายิ่งจะต้องคิดหนักเลย เพราะมันเกิดขึ้นในจังหวะที่ประยุทธ์เนี่ยอยู่มาจะครบแปดปีตอนนี้ครบไปแล้ว คำถามที่ว่าแล้วใครจะมาแทนเนี่ยเขาคิดอยู่นานนะ ใครจะมาแทนเนี่ย เขาก็ดูนะถ้าประยุทธ์อยู่ต่อได้มันก็โอเคนะเพราะมันทำงานได้ดีนะมันใครจะมาสู้ทหารซึ่งมันผูกพันผูกโยงกันมานะสร้างเครือข่ายทุกอย่างเอาไว้ในสภาก็คุมได้ นะ สามปอเนี่ย คุมเกมประเทศไทยมันอยู่หมัดนะหลอกล่อนักการเมืองหลอกล่อนะ กลุ่มต่างๆ กลุ่มการเมืองด้วย นะทุนเทินทั้งหลายก็รับใช้นะ สมานประโยชน์กันเต็มที่บนหนี้สินของประเทศชาติ ทีนี้ ถ้าจะถามว่าตู่ไปแล้วใครจะมาแทนจริงๆเลยเนี่ยนะ คำตอบเนี่ยนะ ใครไม่ต้องไปบอกคนนั้นคนนี้เราผมไม่เชื่อสักคน ไม่เชื่อ เพราะความเป็นไปได้เนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่ง แล้วความเป็นไปได้มากกว่าหนึ่งนะมันจะออกลงเอยที่ไหนเนี่ย นอกจากจะขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของทางฝั่งที่ ต้องการที่สามารถคุมสถานการณ์ได้ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็เครือข่ายกษัตริย์นั่นแหละ กับอีกอันหนึ่งก็คือกระแสฝั่งตรงข้ามเป็นยังไง นะเขาเรียกว่ามันเป็นพลวัตต้องเข้าใจพลวัต ถ้ามีการบีบเยอะๆนะ แล้วบีบประยุทธ์แล้วถ้าบีบคสช.ด้วยนะ เขาก็อาจจะดึงนะ ดึงเอาคนที่ภาพลักษณ์ดีกว่าเนี่ย เข้ามา จะเข้ามาในรูปไหนเนี่ยทางออกเขามีตั้งเยอะตั้งแยะนะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะต่อให้วางตัวอะไรไปแล้วเขาไม่มีแผนเดียวหรอกมีสองสามขั้นตามความเป็นจริง นะ แผนหนึ่งแผนสองอะไรเงี้ย ถ้าในสภานะ วันนี้ไม่ว่าใครจะขึ้นสุดารัตน์หรือว่า จะสังเกตไหม ทั้งสุดารัตน์นะทั้งอภิสิทธิ์นะ ทั้ง ที่เหลือของชัชชาติก็คงไม่เอา พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าเป็นแคนดิเดตที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับทางสถาบันพี่น้องเห็นไหม ไม่มีใครเป็นพิษเป็นภัยเลยอะ คือไม่มีความก้าวหน้า การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ เขาจำเป็นต้องปล่อยให้มีการเลือกตั้งเพราะแรงบีบนะ นะ จากคสช.เนี่ย หมายถึงว่าโดนคสช.โดนบีบ เขาก็ให้มีการเลือกตั้งแล้วท้ายสุดเป็นไงครับ คนอย่างคุณวิโรจน์เนี่ยฝีมือผมเชื่อว่าไม่ด้อยกว่าชัชชาติ แต่ต้องเป็นชัชชาติเพราะอะไรเพราะในขบวนของคนกรุงเทพนั้น ก็ยังเป็นลักษณะอนุรักษ์นิยมอยู่ คือไม่ต้องการอะไรที่มันสุดโต่งมันสุดขั้ว นะ เพราะฉะนั้นคนที่เหมาะสม ก็ต้องเป็นคนที่วางไว้ใจคสช.ไว้ใจ เพื่อไทยก็คุยกันได้นะ เสื้อเหลืองเสื้อแดงดูแล้วก็เอ้ยภาพเขาเป็นกลางๆ แล้วคุณชัชชาติก็วางภาพตัวเองไว้อย่างดีมาก นะออกมาจากเพื่อไทย ว่าเป็นเอกเทศเสร็จแล้วก็นะใช้ความเป็นตัวตนเนี่ย นะ ทำให้สถานการณ์เนี่ยมาลงเอยที่เขาได้เป็นนายกเอ่อเป็นผู้ว่ากทม คุณวิโรจน์เนี่ยเป็นคนที่จะจี้ชัยเข้าไปแล้วแก้ปัญหาเนี่ยแล้วก็น่าจะมีการปฏิวัติเลยละในหลายเรื่อง นะน่าจะนะ เกิดผลในเชิงการทำงานเชิงโครงสร้างได้มากกว่าคุณชัชชาติ นะ แต่ว่าคนอนุรักษ์นิยมฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจ มันแรงสนับสนุนถึงมาที่คุณชัชชาติมาก ทีนี้ นะรูปแบบที่มันจะออกไปเนี่ย ประเทศไทยมันเป็นมันเป็นระบอบที่ นะเขาเรียกว่าเป็นราชาธิปไตย ที่แฝงรูปแฝงร่างอยู่ใน นะโครงสร้างของประชาธิปไตยแบบ จอมปลอมแบบกึ่งกึ่งกลางกลาง หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยมันมี deep state นะ มันมีมือที่มองไม่เห็นนะ ซึ่งรู้กันมานานแล้ว มือที่มองไม่เห็นเนี่ยหรือว่านะโครงสร้างเครือข่ายจจจจที่ผมพูดเนี่ย เขาขึงพืชอยู่เหนือประเทศไทยพี่น้องที่ฟังหลักนะพี่น้องเอาไปใช้ได้เลย นายกรัฐมนตรีคนที่จะขึ้นคนต่อไปนะ ต่อจากประยุทธ์เนี่ย วันนี้ชั่วคราวก็เป็นประวิตรแล้วนะ ถ้าสถานการณ์การรุกคืบนะ ไม่ไปถึงคสช.เนี่ยดีไม่ดีประวิตรจะขึ้นต่อเองนะจนถึงนู่นแหละนะก็ต่อรองกันได้ง่ายนะสสก็อยากอยู่หาเสียงยังไม่พร้อมเงินทองก็ยังอยากจะได้เพิ่มอีกปีหกหกเนี่ย นะ เอามาแบ่งกันหน่อยว่างั้น ก็ไปนู่นไปเลือกตั้งปีหน้านะนี่ก็เป็นไปได้สูงนะ แล้วนี่เป็นเจตจำนงของคสช.นะเขาไม่อยากหลุดจากอำนาจ แต่ถ้าเกิดแรงของม็อบออกมาเยอะเนี่ยนะ เครือของเจ้าเขาต้องมีแผนสำรองคือถ้าคสช.อยู่ต่อได้เนี่ย สุดยอดพิสูจน์มาแล้วแปดปี ประยุทธ์น่าจะเข็นไม่อยู่มันก็มีตัวอื่นนะนะประวิตรจะขึ้นเองอาจจะคุมได้ชั่วคราว ถ้าต้องปล่อยไปสู่การเลือกตั้งนะ อันนั้นมันจะไม่แน่ละ มันจะไม่แน่ละนะ จะไม่แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าเขาจะต้อง นะฉวยโอกาสถ้าจังหวะสถานการณ์มาถึงเนี่ยประยุทธ์ประวิตรไม่มีอนาคตอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บังเอิญว่ามวลชนออกมากันจังหวะมันก็เป็นไปได้ว่าจะออกมาเนี่ยภายในตุลาเนี่ย น่าจะถึงจุดแตกหักด้วยซ้ำนะ ถ้าคสช.แตกหักแผนของเขาคืออะไร ต้องคุมสถานการณ์แล้วกำหนดคนที่ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่เขาไว้ใจ หรือถ้าจะเข้ามาเร็วกว่านั้นก็คือจังหวะที่ต้องมีการเช่นนะ ให้ประยุทธ์ออกไปเนี่ยนะ ออกไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมีการเลือกกันในสภาแทน นะแล้วการเลือกในสภาเนี่ย ถ้าคนในสภาเขาบอกว่าไม่เอานะ เอาคนของเขาขึ้นมา ก็เป็นไปได้ ก็โหวตเลือกคนนอก นะคือถ้าเป็นคสช.เขาก็โอเคจะเป็นประยุทธ์ประวิตรโอเคหมด นะถ้าเป็นอนุทินเขาบอกยิ่งโอเคเลยนะอนุทินอยู่ประวิตรยังอยู่นะสลับหัวกันขึ้นประวิตรบงการเหมือนเดิมอะไร ไอ้ที่จะมาถึงคุณสุดารัตน์คุณสุดารัตน์ขึ้นเขาไม่เสียเลยไม่เสียเลยคุณสุดารัตน์นี่ไม่เป็นอันตรายกับระบอบเลยนะ มันเนี่ยคน ความเข้าใจของเราต้องเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่จะไปถึงว่านายกคนนอกหรือคนเขาที่เตรียมการไว้นั่นนั่นต้องเป็นสถานการณ์ที่นะก็ ถึงไหนแล้วเนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่านะจะต้องเอาคนนอกเข้ามาเนี่ย จังหวะจากโคนนะ เหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การเอาคนนอกเข้ามาเนี่ย นะมันก็อาจจะมีได้หลายรูปแบบ เช่นถ้าต้องมีการเลือกตั้งแล้วก็ไปตกลงกันเอาไว้ว่าเนี่ยจะให้เสนอชื่อคนที่เป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมมากๆขึ้นไป นะ ต่อให้ทิศทางเพื่อไทยขึ้นมาอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกเขาก็ไม่กระเทือนนะ ไม่กระเทือน แต่ถ้าเกิดว่าขบวนปฏิวัติประชาชนนะขบวน คุณตู่นะทนายนกเขานะ ที่เขา ปลุกมวลชนขึ้นมาเนี่ย มันไม่ไปสู่การเลือกตั้งอ่ะ มันเกิดเหตุก่อนเนี่ย เขาก็รัฐประหาร ถ้ารัฐประหารแล้วคุมสถานการณ์นี่ ไม่ให้มีการเลือกตั้งง่ายๆนะ เสร็จแล้วก็เอาคนเข้ามารักษาการ สถานการณ์สุกงอมนะแล้วเกิดเหตุปะทะกันนองเลือดเนี่ย ประยุทธ์ประวิตรเป็นหมาหัวเน่า แต่คนที่เข้ามาเป็นพระเอกนั้นก็เป็นคนของ มหิดลนะ ผมบอกแล้วว่าในเกมการเมืองเนี่ยใครคุมสถานการณ์นะ คนนั้นก็ได้ ใครคุมสถานการณ์ คนนั้นได้ นะ แล้วในระบอบเจ้าของระบอบเนี่ย ไม่ว่าจะมันจะออกหน้าไหนเนี่ยเขาจะต้องไปดักไปคุมได้เสมอมีเครื่องไม้เครื่องมือในการคุม การยุบพรรคกรณีที่อีกฝั่งชนะการเลือกตั้ง การรัฐประหารหรือการใช้ตุลาการ ในกรณีที่นะ มันเกิดเรื่องที่จำเป็นต้องใช้นะเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ ไม่ให้อีกฝั่งหนึ่ง เติบโตขึ้นมาจนเกินควบคุมแล้วให้ฝั่งของตัวเองนั้นคุมสถานการณ์ โจทย์มันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะโครงสร้างใหญ่เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนสถานการณ์ภายในไม่ว่าจะออกหน้าไหนเนี่ยเขาจะต้องไปดักไว้แล้วก็คุมไว้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตู่ไปแล้วใครจะมาแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่เขานะคิดตลอดเลยนะ นะเขาคิดตลอดเป็นวาระของฝั่งอนุรักษ์นิยม ส่วนพวกเราจะคิดอะไรยังไงนะ อยากได้อะไรเนี่ยนะ ต้องทำเอาเอง ต้องเป็นคนกำหนดสถานการณ์นะแล้วก็อ่านเกมด้วยว่าถ้าสถานการณ์แต่ละอันที่ออกมาเนี่ยเขา จะต้องไปดักคุมสถานการณ์อยู่ เราก็ต้องคิดต่อว่า ถ้าสถานการณ์มันออกหน้าแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ใช่แค่สร้างสถานการณ์ ต้องคุมสถานการณ์ให้ได้ นะเมื่อคุมสถานการณ์ได้แล้วปุ๊บเนี่ย นั่นแหละ ผลมันถึงจะเป็นไปตามที่เราสามารถจะมีส่วนกำหนดได้ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการเล่นเกม นะ ตามเกมเขานะเล่นตามเกมเขาไปตลอดนะ แก้ปัญหาแล้วก็จากตรงนี้ก็ไปเจอตรงนู้นจากนู้นก็เจอตรงนู้นแล้วก็อกหักซ้ำซาก นะครับหวังว่าจะเป็นข้อคิดที่เป็นประโยชน์นะครับ ทีนี้ส่วนเรื่องข่าวเนี่ยนะ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยว สดๆกันเลยดีกว่านะพี่น้องเสนอข่าวกันสดๆดีกว่าจะได้อ่านไปพร้อมๆกันด้วยเลยนะครับ